ล้อมันอ่อน ตัวลงถีบอย่างเงี้ย
โอ้โห
โอ้ยขึ้นง่ายจัง
ไอ้หัวเบาไงที่พี่บอกอะ เอาไว้เอาไว้ เล็งไปเลยเล็งไปเลย เล็งแล้วก็ผ่อนเล็งแล้วผ่อนมันหัวเบาที่พี่บอกไง เล็งไว้แล้วก็ลงมาก็ได้ถ้าไม่ได้ก็ลงมาเลย
หัวเบาหัวเบา
หัวเบาหัวเบาลงมา ลงได้ปะ เล็งไว้เล็งไว้เล็งไว้
เรือไม่มาเว้ย
เล็งไว้เล็งไว้เล็งไว้ ตัดลงมาเลยตัดไปเลยตัดไปเลย
มันเลี้ยวไม่มาเว้ย
ฮะ ตัดได้ปะ
มันเลี้ยวไม่มา
จริงเหรอ ผมไม่ได้เอา หัว ตัดเลยเนี่ยตัดให้มันหัวมาแล้วดาวเลย ดาวมา ดาวมา ดาวมา
เลี้ยวไม่มาเว้ย
ไปลูกดาวมาดาวมาดาวมา
ไม่ผ่านไม่ผ่าน
ดาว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  ดาวเลย ไปเลยผ่อนมาผ่อนมาปล่อยไปจะตายใช่ไหม
เฮ้ยแต่ยังผ่านเนี่ยเลี้ยวไม่ได้เลยเลี้ยวไม่กลับเลยอ่ะ
ไม่รู้แอร์ร้อนเลยแอร์ร้อนเลย
เออเลี้ยวไม่มาเลยอ่ะ
แอร์ร้อนเลย
นั้น แต่ยินทีเดียวเปลี่ยนปีด
ไม่ต้องเปลี่ยนอันนี้มันรับติดเซลอยู่แล้วปีดเป็นไง แค่เปลี่ยนใบอย่างเดียว แต่ว่าไม่ต้องเร่งนะไอ้พวกนี้ไม่ต้องหรอกมันไม่ไหม้หรอกบางทีมันก็ตัด โคเลย โอ้ ดีขึ้นนะ โอ้เยอะเลย
เร่งช่วย
ดาวไหม ดาวไหม
เหมือน
เฮ้ยเฮ้ยเล็งไว้ดิเล็งไว้เล็งไว้มันต้องมีความเร็วเดี๋ยวมันโคตร โอ้ดาวไว้ฮะ
ก็ยังดูเหมือนจะเบาหน่อย
ก็ไม่เป็นไรก็ยังดีกว่าเขาเยอะ
แต่ก็ดีขึ้นดีขึ้นกว่าเยอะ
ดีขึ้นหรอกมันตรงตัวได้แล้วไง
ผมเหมือนมันเครื่องมันหนักด้วยแหละ
ดูดู